เฮ็ดดีๆดูหมวกมันเบิ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้มิ้วจะพามาเที่ยวอะไร
ไม่รู้
ลานอะไรครับลานหินขาว นี่ครับ
ดานหิน
ลานหินที่จังหวัด
ชลบุรี
ระยองระยอง นี่ครับมิวก็จะพาไปไหน
ไปดูทะเล นะคะ นี่เลย
ไป
เดี๋ยวไปกัน
ครับผมลานหินนะฮะนี่
เที่ยวทะเลนะคะเดี๋ยวตามไปกันเลย นี่นะคะเปลือกหอยแบบมันคือสวยมากเลยนะคะ
ไป
เอาไปทำสร้อยคอก็ได้นะคะ
นี่ครับตากล้อง นี่
ทุกคนดูเปลือก
ใน
เปลือก
หอยมันจะอาศัย
โห
มัน
ไม่ยินเสียง
ไปตรงไหนคะ
จะเข้าไปค่ะ
เปิดหน้าหน่อย นิดนึง สวยมาก ไปเราจะขึ้นไปข้างบนกัน นี่มาอยู่จุดสูงที่สุดครับโอ้โห ดูขึ้น สวยงาม นี่อะไรคะ
ปู
นู่นนู่นนู่นตัวนึงนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นไหมเออ
นี่ครับก็มีทั้งปูทั้ง ปลาแล้วก็ น่าจะเป็นหอยนางรมนะครับ
มาขึ้นมาให้เนี่ย
นี่ข้างล่างก็กำลังมา นะครับก็เป็นการถ่ายรูปนะฮะ นี่ครับเบาๆ กำลังถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาหาอะไรกันมาเรามาหาดู หอยกันว่ามันจะมีไหม เรามาทุบกินหอยกันครับ ตัวไหนลูกใหญ่ๆ เห็นไหม เห็นลูกใหญ่ๆไหม นี่พ่อเห็นแล้ว นี่เมียวลูกใหญ่ๆเลย นี่ อ้าวไม่มี
พ่อไปหานี่น้ำ
เดี๋ยวไม่เป็น
โอ้โห เคาะยากมาก คงไม่ได้กินนะครับทุกคน ไอ้ แล้วได้ กินแล้ว เย้
อุ้ย แบบยังสดๆอยู่เลย พ่ออย่าไปกินดิ พ่อนี่ดิพ่อ อย่าไปกิน
นี่ครับทุกคนโอ้ย
เอามันไปปล่อย พ่ออย่า เพราะมันสกปรก
สดหวานมาก นี่ครับอะไร โอ้ปลาอะไร โอ้โห ปลาเล็กปลาน้อยครับ มันติดอยู่ใน ซอกนี้นะครับปลาอะไรครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับทุกคน ไปละ นี่ครับทุกคนเราได้ หอยอะไรไม่รู้นะตัวใหญ่มากเหมือนหอยแครงเลย เนี่ยยังเป็นอยู่นะครับ เนี่ย ยังเป็นอยู่เลย เดี๋ยวเราเก็บไปให้น้องมิวมิวดูนะครับ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นลานหอยนางรมนะครับ ลานหินขาวโอ้โหก็ ชิมไป 2-3 ตัวก็อร่อยมาก นี่ครับร่องรอยที่เขาแกะนะครับ ก็จบไปครับสำหรับลานหินขาวจังหวัดระยอง